ทีนี้ไปที่การเมืองประเทศอังกฤษกันบ้างคุณผู้ชมก่อนหน้านี้เดวิด คาเมรอนออกมาประกาศลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาและล่าสุดค่ะเขาก็ออกมาประกาศลาออกแล้วจากตำแหน่งสมาชิกรัฐสภานะคะซึ่งเขาก็บอกว่าขอยุติบทบาททางการเมืองหลังจากที่รณรงค์ให้สหราชอาณาจักรอยู่ในสหภาพยุโรปต่อไปไม่สำเร็จค่ะเดวิด คาเมรอนแจ้งต่อนายกรัฐมนตรีเทเรซาเมย์เกี่ยวกับการตัดสินใจยุติบทบาทการเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่เมืองวิทนีย์ของเขตเลือกตั้งในออกฟอร์ดเชียร์เพื่อเป็นการเปิดทางให้คนอื่นเข้ามาทำหน้าที่ต่อจากเขาค่ะเดวิด คาเมรอนลาออกจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีช่วงเดือนมิถุนายนหลังจากที่ชาวอังกฤษ ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ลงคะแนนถอดถอนให้อังกฤษนั้นออกจาก อี ยู ซึ่งตอนนั้นคาเมรอนก็บอกว่าประเทศจำเป็นต้องมีผู้นำใหม่เพื่อที่จะเจรจาเรื่องการถอนตัวออกจาก อี ยู และ คาเมรอนก็ได้เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองนะคะบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเป็นเกียรติมากที่ได้เป็นสสของเขตวิทนีย์แต่ก็เป็นเรื่องยากที่จะอยู่ในตำแหน่งต่อไปเขายังออกมาพูดปฏิเสธด้วยนะคะว่าการลาออกจากสสไม่เกี่ยวกับการที่รัฐบาลจะอนุมัติสร้างโรงแรมแกรมมาหรือโรงเรียนมัธยมที่คัดเลือกนักเรียนด้วยการสอบแห่งใหม่ที่เขาไม่เห็นด้วยนายคาเมรอนยังบอกด้วยนะคะว่าหวังว่าจะให้คนจดจำในฐานะมีบทบาทสำคัญในการปฏิรูปสังคมและเศรษฐกิจของประเทศรวมทั้งการเปลี่ยนแปลงพรรคอนุรักษ์นิยมให้กลายเป็นพรรคการเมืองที่มีศักยภาพเหมาะสมกับยุคปัจจุบันด้วยเดวิด คาเมรอนดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนออกจากตำแหน่งก็เป็นเวลา หก ปีพอดีเลยละค่ะ